วันนี้จะเป็น ไลฟ์ระบายล้วนๆเลยครับ มันจะเป็นไลฟ์ระบายล้วนๆเลย คือวันนี้เนี่ย เมื่อ หลายวันก่อนนะครับ เมื่อหลายวันก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เออประมาณเดือนสองเดือนได้ มันมีเพื่อนบ้าน ผมอยู่หอนะครับ ผมอยู่หอพักแล้วทีนี้ด้วยความที่ผมอยู่หอพักใช่ไหมด้วยความที่แบบเราต้องอยู่รวมกับคนอื่นอะไรพวกนี้ ซึ่งการใช้เสียงมันก็สมมุติว่าเราใช้เสียงเยอะเกินไป เราก็จะไปรบกวนเพื่อนบ้านอื่นเขาใช่ไหม แล้วทีนี้เว้ยมันมี ครั้งหนึ่ง ตอนผมกำลังเล่นเคาน์เตอร์อยู่ มีอิง มีพี่ดำที่มีอยู่สามคนนี้นะครับกำลังเล่นเล่นอยู่แล้ว ช่วงเวลาตอนตีสี่นะครับมีเสียงเคาะกระจกมาตรงนี้นะกระจกที่กูแปะเอากระดาษลังแปะไว้นะครับบอกว่าเออผมใช้เสียงดังโอเคผมก็โอเคก็น่าก็น่าจะดังแหละเพราะว่าตอนผมใส่หูฟังแล้วผมไม่รู้ว่าไอ้เชี่ยแม่งดังขนาดไหนพอวันแรกถัดไปอารมณ์เหมือนว่าไอ้เชี่ยแบบไอ้เชี่ยของนี้ดังไว้สัตว์กูอยากเห็นหน้าตามึงเป็นยังไงขึ้นไปดูหน่อยมันอยู่ตรงข้างล่างตีนผมเนี่ยแล้วทีนี้เว้ยพอวันที่สองผมกำลังเล่น Phasmophobia อยู่ด้วยความที่ว่ามันเป็นวันฮาโลวีนด้วยนะครับซึ่ง stream ได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นมาอีกแล้วครับลุงคนหนึ่งอายุประมาณวัยกลางคนหน่อยแล้วทีนี้เว้ยเคาะกระจกนะด้วยความตอนผม stream อยู่ผมเดินออกไปแล้วเปิดประตูบอกว่าโอเคกูรับรู้แล้วว่ามึงกำลังเคาะกระจกกูอยู่ตอนนั้นอะโต๊ะคอมไม่ได้เป็นอย่างนี้เว้ยโต๊ะคอมมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคืออยู่ฝั่งนี้แล้วเสียงอะมันมันอย่างนี้เว้ยแล้วผมอะเวลามีใครเคาะกระจกผมจะรู้งี้ผมจะนั่งอย่างนี้ใช่ไหมอ่าแล้วผมก็จะรู้ว่ามีใครเคาะกระจกมาโอเคผมก็บอกไปว่าโอเคกูรู้แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะเฮียนี่เด็กไอสัตว์ไอเฮียนี่เด็กอ่าอ่ากูเก่งกับมึงได้ไอสัตว์อย่างนั้นอ่ะอ่าได้เวลาเก่งกับมึงแล้วไอสัตว์มันมันครั้งที่สองนะเว้ยทุกคนครั้งที่สองขึ้นมึงขึ้นกูแล้วอ่ะอ่าไอเชี่ยนี่เก่งกับเด็กไอสัตว์คือตอนนั้นผมเริ่มเคืองเลยประมาณสี่ห้าทุ่มไอเฮียถ้าเกิดหลังเที่ยงคืนมันคือมึงไม่ชกกระจกแตกเลยเหรออันนี้เก็บกดล้วนๆแล้วทีนี้เว้ยผมก็หน่อยไปเลยเว้ยกู stream หน่อยไปครึ่งเกมเลยไอ้เฮียกูเคืองกับไอไอเฮียลุงนั่นน่ะไอห้องข้างล่างอ่ะมันเคยมีประเด็นก่อนนั้นนั่นก็คือตอนที่ช่วงแม่ผมทำขนมเว้ยทำขนมอ่าทำขนมขายใช่ไหมก็ต้องแบบทำตอนดึกๆแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยแม่ก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลแล้วก็เอาขนมมันไปขายกับเพื่อนไหนเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้คือด้วยความที่มันต้องใช้อุปกรณ์ไอ้พวกอ่าเครื่องปั่นเครื่องตีไข่อะไรเงี้ยตอนช่วงตอนเที่ยงเที่ยงหรือไม่ก็ตอนเย็นๆนี่แหละบอกว่าโอ้เดี๋ยวห้องเนี่ยเสียงดังมากเลยอะเสียงดังมากเลยเนี่ยเสียงอะไรไม่รู้ก๊อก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 เสียงเชี่ยอะไรก๊อกก๊อกก๊อก เสียงอะไรอะ เสียงเครื่องตีไข่เหรอก็ไม่น่าใช่อ่ะคือทุกคนก็จะรู้นะว่าความหนาของพื้นมันมันหนาขนาดไหนใช่ไหมถ้าเสียงหรือการสั่นสะเทือนของไอ้เครื่องตีไข่อันเล็กๆเท่ามือเนี่ยเท่าประมาณฝ่ามือผมเนี่ยมันจะทำให้มันสะเทือนลงไปข้างล่างแล้วมันเกิดเสียงได้อ่ะ คือมันต้องใหญ่ขนาดไหนอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือมันยังไงแต่ว่าผมก็บอกแม่ว่าโอเคมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะไอ้กูต้องมารับหน้าแทนนู่นนี่นั่นนะเอออีกครั้งหนึ่งเดินขึ้นมาบอกว่าเสียงอะไรไม่รู้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนไม่รู้เสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้มันดังมากเลยไม่ได้นอนเลยเนี่ยต้องตื่นเช้าไปทำงานตอนตีสองตีสามเนี่ย แล้วผมก็ถามว่าเสียงอะไร ไม่รู้สิเอาไอ้กูจะไปรู้กับมึงไหมเพราะกูก็นอนอยู่ถ้าเกิดมึงไม่สามารถหาต้นตอของเสียงได้มึงจะมาโทษห้องกูอย่างเดียวก็ไม่ได้ไอ้ คือกูขอโทษแล้วกันถ้าเกิดเวลากูทำอะไรสักอย่างแล้วมันสะเทือนถึงเซลล์สมองของมึงไงคือแบบกูเดินอยู่แมวกูเล่นกันถ้าเกิดมันไปสะเทือนถึงเซลล์สมองมึงทำให้มึงตื่นกูขอโทษแล้วกันไอ้ แม่ แล้วทีนี้เว้ยมันมีอีกครั้งหนึ่งเลยตอนนั้นผมกำลังจะไปเซเว่นแล้วทีนี้จังหวะเปิดประตูไปพอดีแล้วไปเจอหน้าแม่งผมขอเล่าตัวละครนะครับตัวละครในเนื้อเรื่องนี้นะจะมีแค่สองตัวละครหลักๆก็คือผมแม่ผู้หญิง กับผู้ชายเป็นแฟนกันนะเออก็อยู่ข้างล่างแล้วตอนนั้นจังหวะตอนที่ผมกำลังเปิดประตูไปเซเว่นใช่ไหมแม่งจังหวะตอนที่จาร์ดหน้ากันพอดีแม่งขึ้นมาพอดีไม่กี่คำบอกว่าเสียงดังมากแล้วก็เดินกลับไป เสียงอะไรก่อนไอ้ ตอนนั้นกูนอนไวกูก็นอนตามคนปกติทั่วไปทางบ้านไม่มีอะไรนอกจากการนอนตอนกลางคืนกูนอนเสียงดังมากเสียงเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัตว์ คือถ้าเกิดผมพูดแบบอ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะ อ่าอิงสวัสดีสวัสดีเออเป็นไงบ้างวาโลเปล่าประมาณเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เสียงงี้ไอ้ มันไม่ใช่เสียงงี้คือ น้ำหนักเสียงคือการ entertain อ่ะมันคือการ entertain คนดูอ่ะอย่างนั้นอ่ะเออฟังเพลงจนหลอนเลยหรือเปล่าไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะไอ้ คือ มันบอกว่าเสียงดังมากเสียงอะไร เออยิ่งแก่ยิ่งหูดีไอ้เหี้ยเพี้ยนไอ้สัตว์เพี้ยนไปหมดแล้วเซลล์สมองมันเพี้ยนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยกูยังงงอยู่เลยทุกวันนี้กูยังงงอยู่เลยว่าเสียงอะไรกลับมาช่วงเวลาของปัจจุบันหลังจากที่ผมเพิ่งเล่น Phasmophobia ไปถ้าเกิดจำไม่ผิดจะเป็นงานก็งานคอสเพย์อ่ะมันคืองานคอสเพย์แล้วทีนี้ผมจะ cos อาคาริเว้ยนี่ มันคือตัวนี้เว้ยอาคาริตัวนี้ผมไม่หยิบชุดมาครึ่งปีอ่ะคือแบบเชี่ย เสื้อกูอยู่ไหน มันจะมีเสื้อตัวหนึ่งเว้ยที่มันเอ่อเป็นเห็นเสื้อตรงนี่นี่ซูมให้ ตรงนี้ไหมเนี่ยเห็นไหมที่มันพาดตรงพาดตรงไหล่อยู่เนี่ยอ่าไอตรงเนี้ยแหละ ไอตรงเนี้ยแหละ แม่งหายเสื้อกล้ามเอวลอยเออนั่นแหละเสื้อกล้ามเอวลอยแล้วมันหายเว้ยคือมันไม่รู้อยู่ในห้องคือกูรู้แน่นอนว่ามันอยู่ในห้องนี้แต่ว่ากูค้นเท่าไหร่ก็ค้นไม่เจอผมดันโซฟาผมหาใต้โซฟากูหาแม่งลื้อทุกอย่างจนกระทั่งไอ้นั่นน่ะมันมาเคาะกระจกเหมือนเดิมนะครับเคาะกระจกเหมือนเดิมว่าเสียงดังมากเลยนะไอ้เหี้ยกูหาของอยู่อ่ะแล้วกูต้องใช้ตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นผมเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วผมกำลังนึกคิดว่าโอเคมันมีอะไรบ้างนะแล้วผมนึกได้ว่าไอ้เสื้อกล้ามนั่นน่ะเสื้อกล้ามนั้นมันหายไปกูยังไม่เตรียมกูเด้งออกจากเตียงเลยแล้วกูหาตั้งแต่ตอนตีสามยันหกโมงเช้ากูหาไม่เจอกูก็ไม่รู้มันหายไปไหนเนี่ยแบบ ห้องสามคูณสี่อ่ะ ห้องสามคูณสี่เมตรแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมันหายไปไหนกูก็ไม่รู้อ่ะผมบ่นผมบ่นว่าไอ้เชี่ยมึงจะคอแย่งนะกูกูหาของไอ้เชี่ยห้องโง่ๆไอ้แม่งหายหายใจไม่ทัน พอหลังจากที่ผมหาของไม่เจอใช่ไหมผมก็เลยเอาเสื้อตัวหนึ่งที่มันเป็นแขนสั้นแขนกุดตัวหนึ่งที่ผมเคยซื้อมาเอามาพับให้มันเอวลอยแล้วก็ใส่เสื้อตะข่ายซับออกไปโอเคอยู่นะครับก็พอที่มันออกงานได้อยู่คือทุกคนเชื่อไหมว่าผมอยู่ที่เนี่ยประมาณสองปีเว้ยมันเพิ่งมาเป็นเดือนตุลานี้ซึ่ง คือทำไมกูอยากรู้ว่าทำไมมึงไม่มาตั้งแต่ตอนที่กูย้ายเข้ามา ทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนที่กูย้ายเข้ามากูก็ไม่เข้าใจแล้วทีนี้เว้ยมันจะมีมันเป็นหมู่บ้านคอนโดมันเป็นหมู่บ้านที่ถูกแต่เหี้ย คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมการออกแบบดีไซน์หอพักหลายๆหอแบบราคาถูกๆของพวกชั้นนักศึกษามันต้องมีบานเกล็ดอันนี้คือมึงรู้ไหมเวลาเราส่งเสียงหรือเวลาไอ้กูแบบอยู่กับแฟนสมมติคู่รักคู่หนึ่งเช่าหออยู่ด้วยกันแล้วต้องการที่แบบ อย่างนั้นอ่ะคือทำอย่างนี้กันอ่ะ มันต้องทำอย่างนี้กันอ่ะแล้วเสียงมันออกอ่ะมึงรู้ไหมว่าบานเกล็ดมันเก็บเสียงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่มันการเสียงไม่ได้ไอ้เหี้ยมันการเสียงได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้งไอ้เหี้ยบานเกล็ดโง่ๆกากๆแค่เนี้ยมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่มีคนคอยดูแลว่าห้องนี้ทำตัวอย่างนี้ห้องนี้แม่งทุบพื้นห้องนี้กำลังพ่นกระแปงห้องนี้กำลังแบบอ่าแบบพาคนเข้ามาอึบในห้องสี่ห้าสิบคนประมาณนั้นอ่ะเออไอ้นั่นนิติไอ้มินิเนี่ยมันจะรู้มันต้องมีคนคอยแบบไปแจ้งคอยไปอะไรอย่างนี้แล้วไอ้เหี้ยห้องข้างล่างเนี่ยมันแบบอารมณ์แบบอ้อไอ้สัตว์มึงทำเสียอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงเก่งเจ๋งไอ้สัตว์สมมติว่าแมวผมทำจานตกอ้ามึงทำจานตกกูได้ยินเสียงไอ้เหี้ยเซลล์สมองกูรับรู้ว่าเสียงมันมาจากห้องมึงกูจะไปฟ้องมินิไอ้เหี้ยอย่างนั้นอ่ะแล้วล่าสุดที่ผมไอ้ที่ผมบอกว่าผมหาของไม่เจอแล้วมันไปฟ้องมินิเว้ยทีเนี้ยมันได้เบอร์แม่ผมมาแล้วมันก็เสือกฉลาดใช้ไลน์เป็นนะเอาเบอร์ไปหาในไลน์แล้วก็ add ไลน์ทักบอกว่าอ้าฮ่ามึงทำจานตกไอ้เหี้ยกูรู้นะไอ้สัตว์นี่กูทักไปหาแม่งไอ้เหี้ยมันไม่อยากอะไรขนาดนั้นหรอกคือกูไม่เข้าใจว่าหน้าหอห้าพันถ้าเกิดรวมค่าเช่าห้องรวมค่าไฟแล้วรวมรวมห้าพันกว่าไอสัตว์มึงจะเอาอะไรมากคือมึงจะเอาอะไรมากมึงจะแบบกูต้องการความเงียบสงบกูต้องการความเงียบสงบเออทุกคนทุกอย่างมันต้องเงียบสงบกูต้องอยู่คนเดียวกูต้องแบบโอ้กูรับไม่ได้ถ้าเกิดมีเสียงที่อะไรที่มันดังเกินไปแล้วมันเข้าเซลล์สมองกูเออกูรับไม่ได้กูจะอกแตกตายกันตอนนั้นเออเชี่ยกูรับไม่ได้เออมึงทำจานตกเออเยี่ยแมวมึงร้องดังไอ้เสมึงร้องดังอะไรเหี้ยกูทักไปหาหมาซี่แม่มึงเย็ดแม่อย่างนั้นน่ะ spider sense ไอ้สัตว์ถึงรู้เก่งจังเลยนี่แหละคือบุคคลที่เรียกว่ามนุษย์ป้าเวลามีอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งแมวจานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ spider sense แม่งทำงานไหนแม่งก็ทักมาหาอ้าวไอ้สัตว์มึงทำเหรอไอ้เหี้ยมึงทำเสียงดังเหรอหมาซี่แม่มึงเหตุการณ์ก็ผ่านไปมีการตั้งเวลาว่าหลังห้าทุ่มให้ เบาเสียงห้ามส่งเสียงไอ้สัตว์มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยพ่อก็ไม่ใช่แม่ก็ไม่ใช่มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นแค่ลุงข้างบ้านมึงเป็นแค่ไอ้ป้าข้างบ้านที่อยู่ข้างข้างข้างล่างห้องกูไอ้เหี้ยมึงเป็นแค่นั้นอ่ะคือมันไปฟ้องมินิจนไอ้มินิอ่ะไอ้กลุ่มนั้นอ่ะไอ้แบบสัตว์มึงมาแล้วไอ้เหี้ยอ้าวมึงมาแล้วไอ้สัตว์อ้าวห้องนี้ใช่ไหมได้ได้ได้อ้าวห้องนี้แต่กูไม่รับฟ้องไอ้สัตว์ก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ไปแต่เพราะว่าหมู่บ้านนี้แม่งหมู่บ้านแบบหมู่บ้านกากๆพอมินิแม่งไม่รับฟ้องจนกระทั่งมันถ้าเกิดมึงทนไม่ได้มันก็ออกไปหลังจากที่มันแบบฟ้องแล้วเออเชียกูไม่สนใจจนกระทั่งแบบไอ้มินิมันมาบอกแม่ผมว่าเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้ห้องข้างล่างนี่ใช่ห้องห้องนี้ใช่ไหมโอเคถ้าเกิดใช่แล้วก็อ่าไอ้ห้องเฮียเนี่ยแม่งมาฟ้องกูบ่อยเหลือเกินกูรำคาญแม่งชิบหายเฮียแม่งมาฟ้องชิบหายแม่ผมว่าเออคือหนูอ่ะไม่ต้องสนใจหรอกนะหนูอยู่ตามปกติของหนูไปเลยหนูอยู่ไงก็อยู่งั้นถ้าเกิดเขารับไม่ได้หรือเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็ออกไปเองหนูก็อยู่ตรงนี้โอเคแบบอ่าฮ่าได้สิไอ้สัตว์ แล้วมีครั้งหนึ่งเว้ยผมกำลังไลฟ์อยู่ในช่องผมหรือไม่ก็ช่องพี่ดำเนี่ยแหละเกม Hand Simulator แล้วมันเกินออกมาช่วงสามทุ่มไอสัตว์สองตัวนี้มาเลยสองตัวนี้เดินมาเคาะประตูเสียงดังจังเลยฮะมึงออกมาหน่อยดิไอ นี่ขนาดยังไม่เลยเที่ยงคืนนะถ้าเกิดเลยคือแบบจีผมมาอ้าฮะมึงเก่งเจ๊งไงไอสัตว์มึงเสียงดังไงเย็ดแม่กูต้องการความสงบไอสัตว์กูต้องการนอนกับผัวกูอย่างเงียบๆกูจะฝากบอกอะไรให้นะถ้าเกิดมึงอยู่หอแล้วมึงหลับเหี้ยอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไอสัตว์มึงย้ายออกไปเลยไอ้เหี้ยกูอยู่แม่งปีกว่าเพิ่งมาเป็นตอนนี้เพิ่งมาเป็นตอนท้ายปีปีที่แล้วแล้วมันมีห้องหนึ่งไว้ที่อยู่ชั้นเดียวกันซึ่งผมอยู่ชั้นบนสุดใช่ไหมแล้วมันมีห้องหนึ่งที่มันเลี้ยงเด็กแล้วผมเสียงดังคือถ้าเกิดกูเสียงดังคนแรกที่ได้ยินและอัพ spider sense ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยคือ ป้าเขาคือป้าเขาคือป้าที่อยู่ข้างๆห้องผัดกันไปไม่กี่ห้องเนี่ย คือป้าเขาเว้ยไม่ใช่มึงที่อยู่ข้างล่างไอ้ชื่อคอนเทนต์ชื่อคลิปแม่งไม่เกี่ยวและสิ่งที่เล่าเลยตอนเนี้ยสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาดูกับไทยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะแล้วก็เตรียมตัวอ่ะแขนรับ สองหมื่น subscribe ไปด้วยกันโอเคผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายมา กูรอพวกมึงอยู่ แม่กูรอพวกมึงอยู่นะ